บั้งต่อไปครับ มาทางนี้เจมนคนสวยบวกน้องสแกนหนักเลย
ใกล้ๆ นะ
ผู้อยู่ใกล้ถอยครับ ถอย หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ราชาทรัพย์เจริญ นี่เด้อ บั้งที่ไอ้น้องสแกนบวกเจมนคนสวยครับ ฟากสะพานไปนั่นนะ ระบบพร้อมแล้วทำงานครับ เปก่อนครับ น้องสแกนบวกเจมนคนสวย 125 วินาที บั้งต่อไปครับ มาครับ บั้งนี้บั้งหมื่นครับ ราชาทรัพย์เจริญ ลำตัวก็ถือว่าไปได้ดีอยู่ครับ เป็นอยากโน้มๆ มาครับ บั้งต่อไปรุ่นรอไปเลยครับ 220 ผ่านไปครับ ราชาทรัพย์เจริญ เอาบั้งเมฆไอ้เป็นไอ้บอกที่ตัววี่นั่นของราชาทรัพย์เจริญ
กินบ่ครับท่าน อบต. แม่นความเจ้าว่าอีหลี ล่างนี่มันคือเก่า
เรดาร์เปียกซี่ครับ ราชาทรัพย์เจริญ เวลาผ่านไปที่ 250 ผ่านไป ราคา 5 วิ ลาก 25 วิ ตัวลูกเทพกะซี่แล้วครับ ทางอำเภอครับ 160 ผ่านไปครับลูกเทพ
ครับ หายใจ 70 พร้อมแล้วพอ
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนครับ เดี๋ยว
ครับผม ครับผม
ส่วนหลายบั้งก็บ่ได้ดอก
ครับผม
80 ก็ผ่านไปครับ ราชาทรัพย์เจริญ
สบายครับแบบนี้
เบิ่งมาสอดแจ้งๆ ไอ้ไต่ดำลงมา
35 อยู่ 30 40 อยู่ ผม
ตัวลูกเทพ 60 70 ไม่ไหวครับ ลูกเทพหนักเลย
เซ
300 ก็ผ่านไปครับของราชาทรัพย์เจริญมาอยู่
ประมาณ
ได้อยู่ดิ 34 35 พุ่นละ
แม่น
ไป
ไปเสี่ยว โอ้ย
ยังมาอยู่ครับ
โอ้ เบาดีอยู่ได้ล่ะ บ่ ลัง
อืดเปครับ ราชาทรัพย์เจริญ 320 วินาที